ว่าเคยแต่งเพลงไหม
พูดไปแล้วเนี่ยจะหาว่า error
โอเวอร์ครับ
จะหาว่าผมโอเวอร์
อ่า
จริงๆแล้วแค่สัตว์สองตัวผมก็แต่งเป็นเพลงได้แล้วนะ
นุ้ยตลกแบบคุยโม้ป่ะเนี่ยแค่สัตว์สองตัวแต่งเป็นเพลง
เฮ้ย
เอาคุณมาเลยบอกมาเลยจะให้ผมเอาสัตว์อะไร
เอา เอาวัวกับควาย
วัวกับควาย
อ่า
แต่งเป็นเพลง
แต่งให้เป็นเพลงนะ
เห็นควายชนงัวเห็นงัวชนควายนั่นงัวนอนงายเอ๊ะควายมันขวิดงัวนุ้ยมองมองไปเฮ้มันช่างน่ากลัวขวิดกันเสียจนมัววัวขวิดกับควายลอกกันวุ่นฝุ่นกระจายอุ้ยตายควายขวิดกับวัวพังพังพังเห็นไหม
เฮ้ย
เออ
นี่แค่วัวกับควาย
ก็บอกแล้วมันง่ายๆมันมันจริงๆแล้วจะเอายาวกว่านี้ก็ได้แต่เราแต่งให้ดูเป็นตัวอย่าง
แล้วสัตว์เป็นสัตว์ตัวตัวนี้แต่งได้ไหมเอาเป็นแบบ
ได้ทุกสัตว์ครับ
โอ้ยไม่ใช่หมายเพลงเกี่ยวกับสัตว์เอาสัตว์ที่เป็นตัวตัวเลยนะ
อ่าได้เลยหมดเลย
เอาสัตว์ใหญ่ๆเอาอย่างช้างได้ไหม
ช้าง
อ่าช้าง
โอ้สบายเลยช้าง
อ่า
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตโตไม่เบาไอ้ที่ยาวๆเขาเรียกงวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวเนี่ยง่ายๆเคยได้ยินไหมเพลงนี้ผมแต่งตั้งแต่สี่ขวบนะเพลงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยนุ้ยเพลงนี้นุ้ยแต่งเองเหรอ
จริง เออครับผม
เดี๋ยวนุ้ยอายุน้อยกว่าพี่แต่พี่จำได้พี่เกิดมาพี่ก็ได้ยินเพลงนี้แล้วนะ
โอ้ยมันเพลงมันดังก็ได้ยินหมดแล้ว
เอาเหรอเออเราอาจจะไม่ได้ยินตอนที่นุ้ยแต่งตอนดัง
เออ พูดไปแล้วจะหาว่าโอเวอร์นะ
นะฮะ
สามเดือนที่ผมลุกมาชงนมกินเองแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงอันนี้เรื่องจริงพอตายายไม่อยู่แล้ว
นะ
ลุกมาชงนมกินเอง
อ๋อแล้วหลังจากนั้น
แล้วก็พอตายายกลับมาผมก็เข้าไปอยู่ในหอยสัง
เอานั่นเรื่องสังทองแล้วมั่วปะเนี่ยอันนี้มั่วใหญ่แล้วนุ้ยอ่ะ
ครับผม
เออ
เอาจะให้แต่งอะไรอีกอะ
เอางี้เมื่อกี้ช้างแล้วเอาเอาม้าม้า
เออ วิยอดกำลังขึ้นยอดกำลังมายอดกำลัง
อ่า อ่าอ่า
เออ
แชร์ด้วยนะแชร์ด้วยนะ
เอาม้าม้า
นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่หลุยร้องเพลงพ่อโดมด้วยนะโอเคต่อไปเป็นอะไร
อ่าได้ได้ ม้าม้า
มา
ม้า
มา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 น้องเคยเห็นมาหรือเปล่ามามันตัวโตไม่เบาไอ้ที่ยาวๆเขาก็เรียกหางมีขาสองข้างเรียกว่าหามมีหูมีตาขายาว
โอ้ม้าก็แต่งได้
เออ
ได้ทำนองเพลงช้างนั่นแหละแต่ก็เอามาสลับกันใช้
เออมาแต่งแต่งใหม่
อ๋อแล้ว เล็กเอามันยังไงมันได้เนื้อไงเอาเล็กกว่าม้าได้ไหม
อืม
เล็กกว่าม้าเป็นอะไรดี
ครับ มด
มด
ก็เล็กไง
มันเล็กไปเลยอะ
แล้วโหลด
เอาเล็กไปเลยเอาเล็กๆเลย
โหลดไว
มดใช่ไหม
มด
มด หมดตระหมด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 ตระหมดหมดหมดน้องเคยเห็นมดหรือเปล่ามดมันตัวเล็กไม่เบามดมันตัวเล็กไม่เบาไอ้ที่ยาวๆเขาก็เรียกตีนมีบ้านอยู่ในดินเขาก็เรียกรูรูเดียวแต่อยู่ได้หลายตัว
อืม
เนี่ยมดเพลงมดได้
โอ้โห มดก็ได้
ครับผม
มดม้าช้าง
นี่
เอ๊ะนี่
แปดสิบกว่าแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมีคนคอมเมนต์มาเขาขอไอ้นี่
เป็นอะไรฮะ
หมี
อ๋อหมีได้เลย
อ่าหมีหมี
หมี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  หมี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 น้องเคยเห็นหมีหรือเดี๋ยว
อ้าว อ้าว ฮะ
อันนี้แต่งไม่ได้ละ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่าหมีมันเป็นสัตว์ไม่ชอบน้ำ
อ๋อ
ผมเคยไปสวนสัตว์แถวเชียงใหม่ เดินผ่านกรงหมี
อืม
เป็นไง
เห็นหมีแล้วเหม็น
อ๋อ
มันไม่ค่อยอาบน้ำกลิ่นมันสาบ
อืมใช่ใช่
อ๋อพี่พี่พี่พงษ์เคยเห็นหมีไหมครับ
แล้วอย่างอื่น
อ่าไม่เคยเห็นนะ
เหรอฮะพี่
มันตัวมัน
ก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปสวนสัตว์
หมีหมาหมีอะไรพวกนี้มันอยู่ในป่า
อ๋อ แล้วพี่พวงก็แต่งได้ไหม
นะ
แต่งได้ไหม
เอาได้มันอยู่ในสมองอยู่แล้วเพลงเนี่ยส่วนมาก
เอาแบบแบบนี้ไม่เอาไอ้ทำนองช้างช้างช้างอะไรนี่ไม่เอานะ
เรียกเขาเรียก
แต่งสดๆเลยไหม
นะเขาเรียกด้น
ด้นสดๆเลย
อ่า
เออ
ชี้อะไรแต่งอันนั้นเลย
อ่า
อ่า
ชี้อันไหนแต่งอ่าแต่งอันนั้นเลย
ที่อะไร
เอาเลยนะ
อ่าหลังคา
หลังคา ธรรมดามันที่ที่แรกมันน่าจะเป็นไมโครโฟนไมโครโฟนอะไรไม่ใช่
เราไม่มีไงเราไม่มี
ไม่มี
อ่ะ
เอาตรงนี้เลยเอาง่ายๆสระน้ำ
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวเขาว่า เออสระน้ำ
สระน้ำบ้านพี่เป็ด
อ่ะ
พี่แต่งเลยพี่พวง
แต่งสระ
เออสระน้ำใช่ไหม
สระน้ำ
สระน้ำมาเขาเอาไว้กระโดดเล่น ว่ายน้ำน้ำเย็นๆเอาไว้โดดเล่นเขาเรียกสระน้ำ
โอ้ยมีเอื้อนด้วยอ่ะ
ไอหัวหัวไม่เท่าไหร่ละชอบตรงลูกเอื้อนเนี่ยแหละ
อ๋อสระน้ำก็ได้เอ่ออย่าง
ครับ
อ่า
นั้นก็
จานจาน
จาน
จาน
จ้ะ
จานเขาเอาไว้กินข้าว อร่อยไม่เบาเขาเรียกกันข้าวเขาเรียกจานข้าวเอาไว้กิน
เหมือน เราแต่งไม่ดีแต่เอาเอื้อนมากลบ
มั่วป่ะถามเขาดิ
มั่วปะเนี่ย มั่วเปล่า
เอาลำโพงลำโพง
เออลำโพงเลยดีกว่าข้างหลังพี่พวงเลยลำโพง
ข้างหลังพี่อ่ะ
อ่า
ลำโพงเขาเอาไว้ส่งเสียงดังๆเสียงไกลเสียงกว้างเสียงดังๆเขาเรียกลำโพง
ทำไมทำนองทำไม
และไอ้ไก่กับกวางเดี๋ยว มั่วไอ้ไก่กับกวางมาไง <laughs> มีไก่กับกวางด้วย
เออกว้าง
ทำนองเดียวกันหมดเลย
เออ
ไกลก็กว้าง
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้อง มีห้องน้ำด้วยเหรอ
ห้องน้ำ อ่า
ห้องน้ำ
ห้องน้ำมาเขาเอาไว้กินข้าว
เอ๊ะ
โอ้ย
จะบ้าหรือเปล่ากินมั่วซั่วหมดห้องน้ำ
เอา เอาก็ห้องน้ำละเขาเอาไว้นั่งกินข้าวเวลาจะปวดท้องเบา หลังจากกินข้าวก็เข้าห้องน้ำ
เป็นคนไส้ตรงหรือไงเนี่ย
เออ
เดี๋ยวกินกาแฟแก้เครียดก่อน